เอาละครับกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับวันนี้ก็กลับมาสู่เกม HearthStone อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปทำคลิปไอ้ deck ของ โฮทอสโฮทอสยังไม่ได้ทำเราบอกจะทำนะ เรามีปัญหาซะก่อนนะครับ <laughs> หลังจากเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาครับการ์ดโดน nerf ไปนะครับ เป็นการ์ด Legendary สองใบนะก็คือเจ้าชาย Nexus Safa นะครับ แล้วก็ช่างภาพใบเก่งของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ เราไม่สามารถทำ combo อมตะได้เลยเอ้ย combo อมตะ เราไม่สามารถทำ combo loop มรณะได้แล้วนะ <laughs> แหมน่าเสียใจมากเลย น่าเสียดายมากเลยนะ เอาละ ในส่วนของเจ้าชาย Nexus Safa นะครับ ความสามารถของเขาเนี่ย จะถูกปรับเล็กน้อยนะครับ โอเค ไปที่ Dark Beyond นะ แล้วก็เป็นกลาง นี่ตัวนี้นะครับ เจ้าชาย Nexus Safa นะฮะตัวนี้ ความสามารถที่ถูกปรับเปลี่ยนไปก็คือของเดิมนะสำแดงเวทมอบ3-3แล้วก็สำแดงเวทของตัว minion ตัวนี้นะครับ ให้ minion หนึ่งใบในมือของเรานะครับ แต่ส่วนที่ปรับมาใหม่ก็คือจะมีวงเล็บเพิ่มขึ้นมาคือ ยกเว้นไอตัวที่มีสำแดงเวทนั้นอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้รับ ผลสำแดงเวทไปอีกนะครับ ก็คือจะไม่ได้ซ้ำนั่นแหละ ข้อดีก็คือมันจะกระจาย การที่จะได้รับไอ้สำแดงเวทแบบซ้ำๆเนี่ยให้กับ minion หลายๆตัวครับได้หลายตัวนั่นเอง ไม่จำกัดว่าจะได้ตัวเดียวนะ ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการใดก็ตามในการเล่นการ์ดสำแดงเวทใบนี้ หรือ ไอ้ก๊อปปี้มันหรือ ใช้แบบ ไอ้ของ Paladin ที่มันจะมีทำมัมมี่ใช่ไหมเรียกร่างก๊อปปี้มันออกมาด้วยพลังฮีโร่แล้วก็ ลายเป็นมนต์เพื่อใช้สำแดงเวทให้มัน ทำการสำแดงเวท มอบซ้ำสามให้กับ minion ในมือของเราอะไรประมาณนั้นนะ ก็ ถือว่าโอเคนะคือเป็นการปรับสมดุลนะเพื่อที่จะ ได้ไม่มี ความที่เรียกว่าโกงนะมันแบบ stack ได้ไงแต่ก่อนมันสามารถ stack ได้นะครับบวก3บวก3นะมี minion ใบเดียวในมือก็สามารถที่จะ stack แบบพลังโจมตีแบบบวก3เพิ่มเติมได้เยอะๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ มันจะได้กระจายกระจายกันหน่อยนะครับไม่ได้ใช่ว่าจะไปตกอยู่กับ minion ตัวเดียวนะสำหรับสำแดงเวทในการเพิ่มพลังโจมตีพลังชีวิตตัวของเจ้าชาย Nexus Safa นะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็น เรื่องที่น่าเศร้านะครับของเทอร์แลน <laughs> คนที่เล่นเทอร์แลนทุกคนจะต้องเสียใจกับการปรับครั้งนี้แน่นอนเป็นการโดน nerf ครับเพราะเทอร์แลนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะ นี่ ยิ่งมาโดน nerf อีกก็ยิ่งโหน่าความน่าเล่นน้อยลงเลย นี่ครับตัวนี้ครับก็คือช่างภาพใบนี้นะถ้าเกิดสงสัยว่ามันอยู่ใน patch ไหนนะครับ ให้ไปที่ เป็นกลางนะ แล้วก็ตัวกรองนะครับ เลือกไปที่Festival of Legend ครับตัวนี้ครับ Festival โอเค เลื่อนไปหน่อย ค่าไล่3นี่หมายนี้ ตัวนี้ครับ ช่างภาพนะครับฟิน โอเค ชื่อไม่อ่านยาก เอาเรียกว่าช่างภาพก็แล้วกันนะไอตัว minion ช่างภาพตัวนี้นะครับทำการถ่ายการ์ด บนมือเราครับ กี่ใบก็ตามนะครับ ถ่ายไว้นะครับ หลังจากที่ ตัวการ์ดเนี่ยภาพถ่ายของไอตัวเนี้ยมันขึ้นมือมานะ เราทำการกดเล่นครับ เราจะได้การ์ด ที่เรามีอยู่ในมือนะตอนนั้นครับ อันนี้ combo ที่ผมใช้ก็คือ เราจะทำการดองการ์ดด้วยบางส่วนครับ ที่จะอยู่บนมือได้แก่จิมเรเนอร์นะครับ การ์ดที่จะดองไว้นะ ขอบเขตไร้สิ้นสุดครับอีกหนึ่งใบนะ ตามด้วย ตัวของมันเองนะครับ คือช่างภาพเนี่ยที่ต้องมาขึ้นมือก่อนนะ กับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวก๊อปปี้อยู่ไหนวะ อ้าวหาไม่เจอแล้วเนี่ย โอเคไม่ยาก <laughs> ไม่ยาก นี่ตัวนี้ ใช้ในการ Copy ช่างภาพขึ้นมือเรานะครับ สามารถที่จะเล่น combo แบบว่าสับการ์ดภาพถ่ายเข้าไปใน deck รัวๆแล้วเราก็จะมีจิมเรเนอร์เนี่ย ในมือเราเนี่ยเล่นแบบไม่ขาดมือนะครับ เอฟเฟกต์คำรามรู้สึกของเขาเนี่ย โกงมากๆเลยนะครับ ในการที่จะเรียกยานอวกาศที่เราเคยปล่อยไปแล้วในเกมนี้นะ ยานอวกาศทุกลำที่เคยถูกทำลายนะครับ จะถูกดึงกลับมาบนบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวนี้ เทียบกับพวก Zerg แล้วถือว่าจะเป็นไม้ตายเด็ดที่สามารถสู้กับ Zerg หรือว่า Protoss ได้เลยนะฮะแต่ว่า นะครับ มันก็อ่อนอยู่แล้วนะครับไปโดน nerf หนักเข้าไปอีกนะฮะ <laughs> ตอนนั้นผมเอาใบนี้ออกนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่า มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ สำหรับ Terran นะถือว่าโดนเจ็บมากเลยทีนี้ เราจะเล่นได้อยู่ครับ Terran ยังเล่นได้ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนกับวิธีในการเล่นสักหน่อยนะ โดยการที่เราจะเรียก ยานอวกาศนะฮะตั้งแต่ประมาณ turn ที่ 5-6 เลยนะครับนะพวกนี้ถ้าเกิดมีชิ้นส่วนนะเล่นๆกี่ชิ้นก็ช่างนะ 3-4 ชิ้นส่วนรวมกันก็เล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องดองไว้นะฮะ โอเค หรือถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับไอตัวนี้มันขึ้นมือมาก่อนนะตัวปล่อยยานแบบมีโปรโตคอลนะเราก็ทำการเรียกชิ้นส่วนยานอวกาศที่มีอยู่นะครับให้ขึ้นมือเราจะได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะเก็บจิมเรเนอร์ไว้เป็นใบ สุดท้ายเหมือนเดิม ใช้ช่างภาพถ่ายนะครับโอ้ แล้วก็สับการ์ดเข้า deck ไปเราจะได้เล่น2ครั้งนะ จากแต่ก่อนเล่นได้ไม่จำกัดไงหลายครั้งจัดมันดูโกงไปนะครับมันดูฟุ้งเฟ้อ <laughs> เขาก็เลยทำการ nerf เขาให้เลยนี่แหมน่าเจ็บใจมาก แต่ปัญหานี้จะหมดไปครับเพื่อ แก้ไขนะผมไปได้ ลองใช้สมมติฐานนี้ ผมว่าน่าจะได้นะฮะสำหรับ Shaman Terran Shaman มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ไม่โดนเอฟเฟกต์ผลกระทบมากนัก เพราะว่าเรามีตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ครับ ฟาเซียน โนบูโดนะ <laughs> เรียกว่า โนบูโดแล้วกันตัวนี้เป็นดาไนนะครับ เสียงสุดท้ายของ minion ตัวนี้ทำการเปิดหีบห่อดาราจักรนะครับซึ่งจะดูดซับพลังของเวทมนต์หนึ่งใบที่เราไล่ใน turn นั้น ไม่ต้อง turn นั้นก็ได้ดีกว่าที่เราจะไล่นะครับใบที่ต่อไปที่เราจะไล่ สมมติ เล่นใบนี้ มันกลายเป็นชิ้นส่วนอยู่ในบอร์ดเราแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนี่ครับ ถ่ายภาพไว้หรือไม่ก็ถ่ายไปก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็รอจังหวะเล่นการ์ดภาพนะฮะที่เป็นการ์ดเวทมนต์ เพื่อที่จะมาใช้ combo นะครับกับตัวนี้นะครับเราจะได้เปิดการ์ด <laughs> เปิดการ์ดรัวๆนี่ต้องใช้เทคนิคนี้กันแล้วนะฮะ มีซิปแทงอยู่ตัวเดียวไม่เป็นไร เอาละเราจะไปลองดูนะครับผมก็คิดว่าทฤษฎีที่ผมกล่าวมานี้น่าจะ ใช้ได้จริงนะฮะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะครับว่าเราจะจั่วได้มากได้น้อยนะการ์ด เกมการ์ดก็เหมือนกันเล่นไพ่นะฮะ <laughs> เราไม่รู้ว่าเราจะได้การ์ดอะไรขึ้นมือมานะ โอเคไปเริ่มกันเลยนะฮะ จับคู่นานไปนิด โอ้แล้วก็ สำหรับโปรทอสครับตอนนี้ผมยังขาดการ์ดโปรทอสอยู่หลายใบนะฮะระดับ rare แล้วก็ legendary ที่เป็นอาธานิสด้วยนะตัวอาธานิสนี่ยังไม่มีเลยนะครับ อาจจะต้องเก็บตังค์ตอนนี้มี 2,000 เหรียญทองแล้วขาดอีก ประมาณ400กว่าเหรียญทองก็จะได้แล้วนะฮะในส่วนของ mini set นั่นเอง โอเคนี่เราเอาไว้แค่นี้ได้นะฮะแค่นี้พอเลย โอ้ยสวยสวย สิ่งที่ต้องทำใน deck ของ Shaman นะที่เพิ่งจะ โดน nerf ทางอ้อมมาก็คือต้องพยายามจั่วการ์ดนะใน deck เราเนี่ย จะมีการ์ดชิ้นส่วนนั้นอวกาศอยู่จำนวนมากนะครับสำหรับ deck Terran Shaman แล้วนะเราจะมีโทเทมนะฮะตัวนี้ใช้ในการ buff เกาะแล้วก็จั่วการ์ดนั่นเองเมื่อจบ turn นะ โอ้ เอาละเราจะทำการ เล่นการ์ดบนมือไปก่อนนะฮะ ชิ้นส่วนยานอวกาศเล่นไปก่อนเลย ถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนใน deck ที่เราจัดมันจะประมาณว่าเราจะเก็บชิ้นส่วนที่จำเป็นนะในการจะสร้างยานอวกาศนะพวก เอฟเฟกต์แบบสุ่มพวกโล่ศักดิ์สิทธิ์พวกโยยุนะครับในการที่เราจะใช้สร้างยานอวกาศสักลำหนึ่งนะ แต่ตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องเก็บขนาดนั้นแล้วก็ได้ครับรีบๆสร้างไปเลยครับเพราะว่าการ์ดเรามันไม่ได้โกงเหมือนแต่ก่อนแล้วมันโดน nerf มานะฮะ ช่างภาพโดน nerf ทีเดียวรู้เรื่องเลย โอเคเราจะทำการ สร้างยานอวกาศต่อเนื่อง อันนี้เราจะไม่ต้องรีบเล่นนะครับแต่ว่าเราจะต้องรีบสร้างยานเนี่ยเก็บชิ้นส่วนไว้ก่อน ไอ้ที่ว่าไม่ต้องรีบเล่นหมายถึงไม่ต้องไปรีบตีหน้าเขามากจนเกินไปนักนะเพราะว่า เราต้องเคลียร์บอร์ด minion ของเราค่อนข้างจะ อ่อนในช่วงต้นเกมนะ เอาละมาแล้ว 3-4ที่มีบุกทะลวง เอางี้แล้วกันนี่เอา
งานนี้สนุกแน่
เขาจะตีหน้าเราอีกทีนึงก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาตี ตัวจั่วการ์ดเราก็ไม่เป็นไรนะเราก็จะลง minion โยยุไปใน turn ถัดไปแล้วก็จะได้อีกชิ้นส่วนในอวกาศอีก1ชิ้น ดูสิเราได้2ชิ้นไปแล้วคือโล่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ สุ่มสร้างความเสียหายอีก5แต้มนะครับให้กับศัตรู1ตัวนั่นเอง อีกตัวหนึ่งของยานเลเวนใช่ไหม <laughs> เอ้ามาอีกแล้ว อีก1ใบ โดนไป6 damage แน่นอนจังหวะนี้ เป็นไปตามคาด ดูสิยาอะไร เลเวนโอ้โหคิดว่าเลเวนก็ได้เลเวนเลยว่ะใช่เลย จัดฉากชัวร์ๆนี่แอดมินแน่นอน <laughs> ถ้าเกิดว่าหมดกองนี้เมื่อไหร่ก็จะเป็น ยานอวกาศที่มีเอฟเฟกต์แบบสุ่ม3อย่างนะมีโล่ศักดิ์สิทธิ์ยั่วยุแล้วก็สร้างความเสียหายอีก5แต้มให้กับศัตรู1ตัวด้วยนะครับ ก็โอเคจริงๆอยากได้ missile pod อีกตัวหนึ่งนะแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็
ทุกชีวิตประสานกลมเกลียว
พอคุยกันได้แล้ว เอ๊ะ minion ตัวนี้มัน อ๋อ Festival of Legend จาก patch เก่าแต่ว่ามันยังอยู่ในปีเพกาซัสอยู่ไง เอ้า เฮ้ย คิดอะไรได้อย่างนั้นมา ปั๊บนี่อ่ะ สิ่งที่จำเป็นออกตัวนะครับการออกตัว อย่าสงสัยเลยว่าทำไมจำเป็นนะฮะอย่าสงสัย ใช้ในการปั๊มยานอวกาศอย่างเราปั๊มชิ้นส่วนนี่แล้วก็จั่วการ์ดเทอร์เรนมาเล่นด้วยนะฮะ เฮ้ย โห รีบหน้าดูเลยอะ แล้วเขาก็จะตีหน้าเราแล้วเนี่ยเขารีบมากเลย เห็นไหมดูดิเขาโคตรรีบเลย โอเคเราต้องปล่อยยานแล้วล่ะท่านผู้ชม เอาไว้ไม่ได้ไอ้พวกนี้ ปล่อยยาน โอเคเราได้ วายุพิโรธหลบหลีกแล้วก็คืนชีพมานะฮะที่เป็นเอฟเฟกต์แบบสุ่ม3อย่าง ส่วนอีกที่เหลือจะเป็นโลศักดิ์สิทธิ์กับโยยุนั่นเอง มาได้อาธนิต เนี่ยผมยังขาด legend ใบนี้ครับที่เป็นการ์ดฮีโร่นะ โอเค trade โลศักดิ์สิทธิ์ไป สาเป็นครบ เวทมนตราแท้จริงจั่วทีเดียวการ์ดเต็มมือ ช่างลึกล้ำ ช่างลึกล้ำไม่ล่ะนี่ เขาต้องเคลียร์ของเราอยู่แล้วนะครับเขาไม่สามารถยิงด้วยเวทมนต์ได้นะเขาต้องใช้ minion เคลียร์เท่านั้น ยานอวกาศของเราเนี่ย เคลียร์ <laughs> แป๊บเดียวการ์ดเต็มมือเลยจ้า มายิงมาตีมา เขาต้องเสีย minion ประมาณ2ตัวแน่ๆนะครับ หรือไม่ก็ตัวหนึ่งนะฮะ ที่ต้องเสีย เสียโอเคไม่เสียแล้วว่ะ โอเคบัฟขนาดนี้ เราจะทำการ สาบกบเลยนะฮะ ไอ้นี่ด้วยอีกตัวหนึ่งสาบกบไปเลย แล้วก็เกาะมานี่สิ เฮ้ยทำไมอ่ะขอบคุณทำไม ที่มอบโล่ให้อย่างนั้นเหรอว่าไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้ว มันต้องไปเข้าทางอะไรเขาสักอย่างแล้วล่ะ ได้กลิ่นตุตุ Interceptor โอ้มันขอบคุณเราเพราะว่าเราใช้การ์ดสาบกบไปบทเลวมาเหลือเลว โอ้โหเข้าหน้า มาสายไปแล้วอะท่านผู้ชม โอเคเรา ยอมแพ้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย นี่นะครับคือเทอร์แลนด์มันจะแพ้ โฟทอสได้ง่ายมากนะ เซิร์กก็ยังไม่ต้องพูดถึงนะมันก็แพ้เซิร์กเหมือนกันแล้วเสือกมา nerf การ์ดทางอ้อมอีกเรียบร้อยเลยเนี่ยตรงนี้ แหมเล่นลำบากเล่นยากเย็นซะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวต้องหาทางโชว์ combo ให้ดูให้ได้ เราอยากรู้ไงว่ามันจะใช้ได้ไหมเพราะว่ามันวงเล็บว่ามันสามารถใช้ได้1ครั้งต่อเกมแต่ไอ้การ์ดที่เป็นการ์ดภาพมันไม่มีระบุไว้นี่หว่า เพราะฉะนั้นน่าจะใช้ได้ โอเคเมื่อกี้นี้ น่าเสียดายมากเรามี การ์ดจริงๆเรามีของโพทอสไม่พอนะนี่ กดให้ดูเลย นี่นะยังขาด อาธานิตนะครับ ไม่มีอาธานิต ไม่งั้นได้เล่นนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีนี่แคเรียนเนี่ย ที่โดนไปเมื่อกี้นี่แหละ ไอ้นี่ก็มีใบเดียว Immortal โอเคเดี๋ยวเรา ผมรู้แล้วทำไง ผมว่ามันต้องใช้ได้ ไปที่โหมดดีกว่า แล้วการผจญภัยแบบเดี่ยวดูหน่อยสิเพราะว่าสู้คนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้น้อย โอเคกูสู้กับบอทก็ได้ครับพี่ครับ ปกติด้วยไม่ต้องเอ็กซ์เพิร์ตหรอกนะไม่ต้องยาก ขอลองหน่อยขอลองหน่อย ตัวไหนดีวะ Warrior โอ้โหโอเคได้ลองแล้วมันขึ้นมือมาแล้ว โอเคทีนี้แหละ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยทีเนี้ยรู้เรื่องแน่นอน อ้าวนั่นแหละนั่นแหละท่านผู้ชม การ์ดเป็นใจขนาดนี้ชัดเลยจัดฉากชัวร์ๆ <laughs> บอกไม่จัดไม่ได้ดิเราเข้ามาหมด แล้วก็เข้ามาผจญภัยธรรมดาเนี่ยโหมดฝึกเนี่ยดูดิเจ้าของโลกเตี้ยเห็นไหม โอเคทีนี้เราจะยังไม่เล่นนะฮะเราจะต้องเล่นใบนี้ก่อนแล้วเราก็จะใช้ตัววัดพิกัดแล้วก็จั่ว เฮ้ย นี่มันคอมโบขี้โกงชัดๆ ใช่ไหมคอมโบขี้โกงชัดๆเลย <laughs> เอาละ ในเมื่อคุณ nerf เรายังมีทางแก้นะครับนี่ถ่ายรูปไปเลย โอเคเราจะมีการ์ด5ใบบนมือนะฮะที่จำเป็นจริงๆมีอยู่แค่2ที่เหลือเป็นของแถมนะโอเค จั่ว ปั๊บนี่ไงมาเลยสับที่เหลือเข้าเด็ก เย็ดเคมาแล้ว5ใบเอ้า โอเคครับ มันใช้ได้แค่1ครั้งต่อเกม จบแล้ว <laughs> จบแล้วว่ะมันจบแล้วท่านผู้ชม เนี่ยมันดูเห็นวงเล็บไหมใช้ได้1ครั้งต่อเกม โอเคครับการนำเสนอของเราก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราก็จะมาจัด โปรทอสกันแล้วนะครับสำหรับเทอร์แลนด์ลาก่อนนะฮะแม่ การ์ดที่เคย ยิ่งใหญ่นะฮะเป็น deck ที่เคยยิ่งใหญ่ ในอดีตเมื่อไม่กี่สัปดาห์ <laughs> ไอ้เฮียมึงยิ่งใหญ่ได้แค่ไม่กี่สัปดาห์ก็โดน nerf ไปแล้วมันเป็นอะไร Paladin Shaman กับ Warrior เนี่ยการ์ดแม่งไม่ค่อยดีเลยเนี่ย Paladin จะโดนนะครับเป็นลูกเมียน้อยนะครับ deck Paladin นะพวกการ์ด Paladin มันจะไปสู้ Zerg ได้ไงไอ้ Zerg ไอ้ minion Zerg ตัวเดียวเป็น Zergling นะครับลงมาครับหนึ่งตัวเรียก minion มาตัวของมันเนี่ยเป็นก๊อปปี้ไปได้อีกตัวหนึ่งนะแค่นั้นก็โกงชิบหายแล้วนะเพราะว่า เราเรียกยานอวกาศได้แค่ทีละลำนะครับแล้วก็เลือดเพียงแค่หนึ่งนะแบบกระจอกมากนะยานอวกาศของเรา ชิ้นส่วนยานอวกาศเราเรียกชิ้นส่วนยานอวกาศได้ทีละหนึ่งลำนะครับนะไม่ว่าจะใช้การ์ด อะไรก็ตามนะค่าไล่สูงมากในขณะที่ Zergling ค่าไล่แค่หนึ่งนะครับแหม ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนกัน เซ็ง โอเคเราวันนี้เราก็มาบ่นการอัปเดตกันจบแล้วนะครับนะ ก็ ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่ EP ถัดไปนะฮะไอ EP ถัดไปวะคลิปหน้าดีกว่าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาสนับสนุนช่องของเราในการกดไลค์กด Subscribe ไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะฮะ